สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณเจมส์
สวัสดีครับคุณไหนครับ
ค่ะ วันนี้เราก็มาอยู่กันที่บริษัทเอื้อเสรีนะคะสำหรับครั้งนี้ค่ะเป็นการประมูลครั้งที่ หกสิบสาม แล้วค่ะ เที่ยวนี้เนี่ยของเยอะมาก
ของเยอะมากและของอลังการและของแบบระดับ ไฮไลท์ high-end ของแต่ละ
เรียกว่าอะไรอ่ะ
การปันการประมูลครั้งก่อนๆมันมารวมที่ครั้งนี้ด้วยในอดีตอะแบบว่าของที่อยู่หน้าปกอะเหรียญหน้าพดด้วงเม็ดละเป็นล้านเมื่อเป็นสิบปีแล้วย้อนมาพอดีมันถึงเวลารอบมัน
หืม หืม ถึงรอบแล้วแล้วแบบหลายๆชิ้นเนี่ย ผ่านไปแบบนานมากเนาะกว่าจะแบบวนกลับเข้ามาในประเทศไทย
เป็นเป็นสิบปี
อ่าเป็นสิบปี
อ่าบางทีไปอยู่เมืองนอกหลายปีเลย
ใช่แล้วก็นอกจากเหรียญแล้วก็แบบมีเอกสารที่แบบมีความน่าสนใจมากๆเลยอ่าแล้วก็มีวัตถุโบราณที่มันอีแบบ
ใช่ครับ นี่ข้างหลังนี่เลย
เต็มตู้เลยอ่าเดี๋ยวพา
ทุกคนรู้ไหมครับเขาเรียกอะไร
อันนี้เรียกอะไรคะคุณเจมส์
เรียกอัฒจันทร์ปกติเรานั่งอัฒจันทร์ดูกีฬาใช่ไหม
อ่า
แต่สมัยก่อนเนี่ยนะครับต้นกำเนิดของการมีหิ้งพระก็คืออัฒจันทร์แบบนี้เราได้เหมือนกับว่าอิทธิพลมาจากทางทางจีนเขาก็จะมีแบบบูชาแบบนี้อันนี้คือเป็นหิ้งพระโบราณ
อืม อ่า
รุ่นแรกๆคือพูดง่ายๆเจ้านายเท่านั้นถึงจะมีแบบอัฒจันทร์อย่างนี้แล้วสวยสมบูรณ์เนี่ย
อันนี้ อันนี้คือเอาไว้วางพระเลยใช่ไหมคะ
เอาไว้วางพระวางพวกเขาเรียกว่าพระบรมสารีริกธาตุอะไรอย่างเงี้ยเราเราจะไปดูได้หลายที่วัดบวรอะไรก็มี
อ๋อ ของบูชาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
นะครับ ตั้งของบูชาของสำคัญนะครับเขาเรียกกันอัฒจันทร์แต่เนี้ยก็อาจจะไม่ลึกมากนะครับก็มีคนก็บอกว่าอาจจะประมาณสักรอหกอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าลายอ่ะลายอย่างเงี้ยเป็นลายลายพระราชนิยมแบบรอสามชอบในยุคก่อนแต่ว่า
อืม อันนี้เหมือน เหมือนที่เวลาแบบเราไปเที่ยววัดแล้วจะเห็นแบบมีลวดลายอะไรพวกนี้ด้วยปะคะ
ใช่ในในวัดมีคือสมัยก่อนอัฒจันทร์ก็มีเฉพาะเจ้านายใช้คนธรรมดาบ้านธรรมดาไม่ค่อยมีหรอกหรือว่าจะเป็นพวกเจ้าขุน
อืม อืม อันนี้สูงมากเลย
ใช่ก็ถือว่า เดี๋ยวนี้เขาไม่มีคนสร้างมานานแล้วล่ะครับแล้วราคาเริ่มน่ารักมากเลย ห้า
ราคาเริ่มห้าหมื่นบาทค่ะ
ห้าหมื่นบาทถ้าไปเจออัฒจันทร์ลึกๆนี่นะตู้หนึ่งเนี่ยสามแสนห้าแสนก็มีนะครับอ่าต้องต้องมาดูเอาว่าลึกแค่ไหน
อ่า อ่ะ
ดูลายว่าสมบูรณ์แค่ไหนด้วย
อ่ะเสื้อ
เสื้ออย่างนี้นะครับอาจจะดูว่าเฮ้ยเสื้อแบบว่าอะไรยังไงแต่ว่าเสื้ออย่างนี้คือขุนนางชั้นผู้ใหญ่ใช้
ไม่ใช่คนธรรมดาใช่ไหมคะ
ระดับโอ้โหระดับพระน้ำพระยาระดับพระยาขึ้นไปแล้วกันพระยาเจ้าพระยาท่านใช้เพราะว่า
อ๋อ
เห็นมันจะมีสีอย่างเงี้ยน่าท่านน่าจะใส่
อันนี้เป็นทองมาค่ะ
น่าจะใส่แบบว่าวันอังคารเขาจะมีตามวันนะคือคือดิ้นพวกนี้เป็นเป็นเป็น
อ๋อเหมือนแบบเป็นสีประจำวันอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
เป็นเงินนะเป็นเงินแล้วก็กระไหล่ทองถ้าเอาโลหะซึ่งจะมีผลวิเคราะห์โลหะ มันจะมีทองคำผสมมีเงินผสม
โอ้นี่เสื้อสมัยคือเสื้อเจ้านายสมัยก่อนเนี่ยเขามีส่วนผสมที่เกี่ยวกับทองอะไรพวกนี้ด้วยใช่ไหม
ใช่ไม่งั้นถ้าถ้าสังเกตนะถ้าเกิดเป็นโลหะธรรมดามันจะสียังไม่สวยถึงทุกวันนี้นะ
อืม
อ่าเนี่ยแหละพูดง่ายๆว่าผ้าก็หายากเข้ามา
นี่ แล้ว รอบเนี่ยมีเสื้อมาหลายชุดเลย
ครับ
อ่า
แต่ตัวไฮไลท์มากๆอยู่ข้างในครับตัวนี้ก็ถือว่าไฮไลท์แล้วล่ะเพราะยุคนั้นถ้าใครจะเก็บเขาเรียกว่าการแต่งกายแต่ละยุคสมัยของผู้ใหญ่ชั้นสูงคือต้องสมัยก่อนถ้าแต่งอย่างนี้ก็คือไม่ธรรมดาแล้วครับต้องมี
อืม
ข้าทาสบริวารเดินตามนะครับ
อ๋อ อ่ะเดี๋ยวเราตามตามไปดูข้างในกันต่อ แล้วก็เหมือนเดี๋ยวเที่ยวนี้อะค่ะถ้าแบบเพื่อนๆที่แบบอ่าอาจจะยังไม่ได้แบบติดตามเพจของทางบริษัทเอื้อเสรีนะคะการประมูลเนี่ยจะมีขึ้นในวันที่หนึ่งกับสองเมษายนนะคะแล้วก็มาตรวจสินค้าตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้ามีนาคมเป็นต้นไปนะคะ
อ่าตั้งแต่วันพุธ
ที่
ยี่สิบเก้า
โรงแรมมนเทียน
ข้าวมันไก่
พระรามสามนะคะ
ริมแม่น้ำ
อ่าวิวสวยมาก
ใช่ครับ
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูในนี้กันต่อว่ามีอะไรบ้าง การน้ำชาเนี่ยรับสักชุดไหมคะคุณเจมส์
โอ้โหเที่ยวนี้นะใครที่แบบว่าชอบนะป้านน้ำชานะ นะครับเดี๋ยวนี้คน กินชากันเยอะนะแต่รู้เลยว่าถ้าใครแบบ
อ่ะ
ชอบแบบคลาสสิกนะดินต้องได้ที่คือดินเนี่ยที่เอามาชงชาแต่ละที่เนี่ยเขาบอกว่าชงแล้วรสชาไม่เหมือนกัน
ดินเหรอคะ เออ เอาเหรอ
มันทำให้ป้านชาที่ทำมาจากดินที่คุณภาพสูงๆเป็นที่นิยมอ่ะใบหนึ่งเป็นหมื่นเป็นแสนแต่อันเนี้ยนะครับมีหลากหลายเลยนะครับ
โอ้ยเพื่อนๆดูในตู้เนี่ย
โอ้โหเหมือนรางรางแตกมันเลือกเลยอันนี้พูดง่ายๆว่าใครนะชอบพวกการน้ำชามีความสุขกับการดื่มชานะครับ แล้วอยากจะมี ชุดป้านน้ำชาสวยๆตั้งบนโต๊ะทั้งโชว์ได้ใช้ได้เนี่ยต้องมาดูงานนี้
อันอันนี้เขาซื้อไปนี่เขาจะใช้งานกันใช่ไหมคะ
อุ้ยใช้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 
ใช้ได้ใช่ไหม
ใช้ได้ใช้ได้แต่ว่ามันก็ต้องแบบว่าคนใช้เป็นอ่ะแต่ส่วนใหญ่เขาก็เอาไว้โชว์อ่ะเนี่ยมันมีลักษณะการดูอย่างเงี้ยเก่านะ
ไอ้คุณเจม อ๋อแล้วก็มีตาใช่ไหมคะปกติเขาก็จะมีตาแล้วแล้ว
ใช่ใช่มันก็จะบ่งบอกถึงว่าจากดินที่ไหนเมืองอะไรช่างอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็
อ๋อ โอ้เที่ยวนี้การนำชาเยอะมากเลย
จะแบบว่าเป็นแบบว่า เรียกว่ารับแขก
นี่นี่แล้วก็มีอันนี้
นะ แล้วก็มีป้าเล็กๆนี่ถ้าเล็กๆก็แบบชงกันเล็กๆชงกันแบบดื่มคนเดียวดื่มกับเพื่อนสองคนนะครับ
อันนี้เจียวเจียว อืม
เที่ยวนี้นะพูดง่ายๆว่าป้านชานี่แตก
ใครใครอยากได้แบบป้านไซส์ไหนเนี่ยเที่ยวนี้มีให้เลือกแบบเยอะมากเลย
ราคาเริ่มน่ารักนะเริ่มประมาณเฉลี่ย ห้าพัน บาทเท่านั้นเอง
ต่อไปอ่ะ
ต่อใบ
โห
ต่อใบไปดูเอานะครับ
นี่นี่แล้วก็มี มีอันนี้มีอันนี้
อันนี้เป็นกระโถน ยุคประมาณยุคปีพันปีพันเก้าร้อยนะครับก็คือประมาณยุครัชกาลที่ห้า
กระกระโถนเนี่ยสมัยก่อนเขาใช้ทำอะไรกันบ้างอะคะ
ก็เมื่อก่อนคนเขากินหมากใช่ไหมก็ต้องมีกระโถนใส่บ้วนหมากอะไรพวกนี้ครับ
อ๋ออันเล็กๆอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่
อืมถ้าใบใหญ่ๆนี่ส่วนใหญ่เขาใช้ทำอะไรอะคะ
ก็ก็จะใช้ลักษณะคล้ายๆกันขึ้นอยู่กับการวางการอะไรแต่ละที่
อ๋อ อืมแต่อันนี้มีตั้งหลายไซส์เลยโอ้โห
ใช่ ไม่ทันด้วยเราต้องไปหลังกลับไปดูหนังเรื่องสี่แผ่นดินเนี่ยเขาใช้ยังไงบ้างแต่รู้ว่า
เอาละ
มันจะมีแบบตั้งประจำที
อ๋อมีแบ่บมีตำแหน่งประจำอยู่ใช่ไหมคะ
อ่าบางที ไปกินหมากก็เลื่อนไปกับตัวถือไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนเป็นแบบของประจำตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่เนี่ยมีป้าน
เนี่ยทุกคนดูดิป้านชาเยอะมากอ่ะ
<laughs> เราเดินผ่านมากี่ตัวเลยเนี่ย
นี่เยอะมากๆประมาณสี่สิบกว่าใบนะครับเที่ยวนี้
ยังมีป้านอีก โห
อ่า
มีหลายไซส์เลยเนาะถ้าเกิดว่าแบบใครสนใจ
หลายไซส์ แล้วก็อันนี้มีมีมีพวกเครื่องนะครับเนี่ยพวกเครื่องเบญจรงค์นะครับเขียนน้ำทองอะไรน้ำทองในยุคเก่าแล้วก็อันนี้ปกติมันเป็นพวกโถปลิกอ่ะเขายังไม่ได้ทำยอดเลยอันนี้คือเป็นพวกแบบ
ตู้นี้มีอะไรบ้างคะ
ยู เอ็น ซี อ่ะปกติเขาต้องมาเจาะรูแล้วก็มีปลิกยอดทองข้างบนนะ
เหมือนเป็นที่จับ
อ่าเป็นที่จับแต่อันนี้ยัง ยังไม่ได้เอาไปทำนะครับก็อยู่ในช่วงที่แบบว่ายังมันยังทำไม่เสร็จอ่ะ
อืม
ของค้างสต็อกอะไรเงี้ยก็คือพูดง่าย original เลยแล้วก็มีพวกสัง
มีสัง
สังนี่เลี่ยมทองเนี่ยแล้วบอกราคาเริ่มถูกมากนี่งานช่างอย่างนี้นะหาทำยาก นี่เป็นทองคำด้วยอย่างน้อยเลี่ยมอย่างนี้ต้องมียี่สิบกว่าปีที่แล้ว
มีมีไซส์ใหญ่ด้วย
ใช่แล้วก็มาพร้อมนี่มีมีพร้อมมังสีด้วยครับ
มังสีคืออะไรคะ
มังสีก็คือ นี่ไงเขาตั้งอย่างนี้ แล้วก็อยู่อย่างนี้
อ๋ออันนี้คือวิธีใช้เขา
ใช่เขาก็จะเอานี่ใส่น้องใส่น้ำกรอกอะไรอย่างนี้ประมาณนี้แหละ ก็
อืม
ใครยังไม่มีสั่งประจำบ้านหรือว่าเอาไปใช้ในงานแต่งก็ สามารถมาดูได้เลย
อ่าเดี๋ยวเราไปดูตู้ถัดไปกันนะคะ
นี่ของเข้าประมูลหมดเลยนะพวกนี้พวกเอกสารอะไรต่างๆเต็มไปหมดเลย
ตัดกัน
สแตมเป็นชุดเป็นอะไรนะครับอันนี้ด้วยไหมเนี่ยโอ้นี่โฉนดที่ดินนะ สมัยรัชกาลที่ห้าไม่รู้ว่าถ้าเกิดผมซื้อไปผมจะไปเอาที่ผมคืนได้ไหมอ่ะ
อันนี้ฉัน
หนึ่งไร่สามสิบหกวา
อันนี้โฉนดสมัยก่อนเลยใช่ไหมคะ
อำเภอเมืองชลบุรีใช่ฮะนี่สมัยรัชกาลที่ห้า
ใครอยู่ชลบุรีเอาไปได้เลยนะคะ
อ่า แล้วก็ผมไม่รู้ว่าจะไปเคลมที่ไร่กว่าได้หรือเปล่านะอันนี้กลางเมืองชลด้วยแน่นอนนะครับอันนี้ก็คือเป็นถ้าใครจะ ไม่รู้ว่าคนรุ่นเก่าๆอาจจะเห็นบางบ้านเนี่ยเขายังใช้โฉนดนี้อยู่นะถ้ายังไม่ไปเปลี่ยนเจ้าของนะบางบ้านยังมีโฉนดแบบนี้ใช้อยู่ฉบับแบบนี้แต่ปัจจุบันจะเหลือเล็กนิดเดียวนะครับสมัยก่อนนี่ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะ โฉนด ตลาดกลางอำเภอเมือง
เดี๋ยวนี้ โฉนดก็แบบเล็กลงกว่าเดิม
อ่าเล็กลงกว่าเดิมใช่เขาจะบอกเลยว่าพระราชทานแก่ใครนี่อ่ำแดง
เยอะมากเลยอันนี้ใหญ่มาก
แย้มไม้เนี่ยเป็นบุตรของใครจีนแดงเนี่ยอยู่บ้านอยู่ที่ไหน
สมัยก่อนต้องมองหมดเลยว่าเป็นลูกเต้าเราใครเนาะ
ใช่เขาเขาไม่รู้มันไม่มีนามสกุลนะ
โอ้
นามสกุลเพิ่งมีรัชกาลที่หกนะ
อ่า
อ่าแล้วชุดนี้ครับ ไฮไลท์มากชุดนี้มองเห็นแบบนี้นะครับ บอกไว้เลยว่า แพงมหาศาลนะครับใครเล่นพวกเครื่องกระเบื้องคงจะรู้ดี
อันนี้อันนี้เป็นอะไรอะคะ
อันนี้ลายพวกลายโปลายจปลเนี่ยแต่ผมขอยังไม่จับแล้วกันนะเพราะว่าผมกลัวของแพงๆสวยๆนะครับแต่ว่าอาจจะขอจับชิ้นนี้สักชิ้นหนึ่งนะครับอันนี้นะครับเป็น
อันนี้คืออะไรคะ
ป้านอุ้ยกระดาษปลิวข้างในป้านนะครับจปลนะครับชิ้นนี้นะ เริ่มรู้สึกจะเริ่มไม่แพงแต่ว่าเคยมีป้านแบบนี้นะครับเข้าประมูลในงานประมูลด้วยเสรีนะครับจบไปที่หลายแสนบาทนะครับ อันนี้แพงมากหายากมีมีคู่เลยนะใครอยากได้นี่โอกาสดีแล้วนะครับ โอกาสดีของแพงๆแบบนี้
เป็นจะลงชั้นสอง
อ่า
เอามีเบญจรงค์ชั้นสองด้วย
อ๋อมีเบญจรงค์นี่สวยๆนี่อันนี้น่าจะประมาณยุคยุครอสี่นะถ้าผมจำไม่ผิดผมอาจจะมีความรู้เรื่องกระเบื้องน้อยนิดนึง
ข้างล่างด้วยปะ
แล้วก็มีพวกกล่องนี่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 
ที่ระลึกอะไรอ่ะสำหรับสหชาติ
สว ท่านน่าจะเกิดปีจอสว่างวัฒนา
สว่าง สว่าง สว่างวัฒนา
นะสมเด็จสมเด็จพระ สมเด็จย่านั่นแหละของในหลวง
การน้ำสมทองนั้นก็ไฮไลท์
อ่าอุ้ยนี่การน้ำสวยขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
สูงจัง
โอ
อันนี้มาพร้อมฐานด้วยป่ะคะพ่อ
้
ใช่ครับ
นี่ครับ
โอ้
นี่งานที่ไหนครับเนี่ย
งานงานเซี่ยงไฮ้
งานเซี่ยงไฮ้ใช่ไหมฮะ
ใช่
โหย อลังการมากครับทุกคน กาน้ำชาไทยงานเซี่ยงไฮ้นะครับ ช่างเซี่ยงไฮ้นี่ก็ถือว่าเป็นช่างที่ เขาเรียกว่าผลิตงานได้ปราณีตที่สุดแล้วใบนี้นะให้ทายเท่าไหร่อ่ะคุณไหนว่าเริ่มเท่าไหร่
อืมหลักแสนอะ
โน
แสนแบบ
ยังใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่มีเริ่มที่สามแสนนะนี่เริ่มเริ่มนะ
สามอันนี้คือเริ่มสามแสน
ราคาเบาแน่นอนเพราะมันราคาเริ่มนะครับ
สามแสนนี่คือรวมอันนั้นด้วยใช่ไหมคะรวมฐาน
ใคร น่าจะรวมด้วยนะครับ
ฐานรองแล้วมีตลับตั้งหลายอันเนาะเออมีตลับเออพันธุ์
โหมีตลับ อันนี้ของสมเด็จเจ้าพระยาศรีป่ะเนี่ยเนี่ยตาเนี้ยตาเนี้ย
ที่เป็นกล่องไม้อะค่ะ
เนี่ยเพราะตาเนี้ยน่าจะเป็นสมเด็จเจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์นะนี่ไงนี่ไงสมเด็จช่วง โอ้ยนี่สายตระกูลบุญนาคนะครับ
อันนี้กล่องใส่อะไรอะคะของของใส่เก็บของโอ้ข้างใน
นี่
<laughs> มาพร้อม
ใบนี้นะรอห้าแน่นอน
อันนี้เป็นแบบกล่องใช้งานจริง
นี่ นี่นี่ถ้าใครใครไม่รู้นะอันนี้ปิดตรงนี้ผมเห็นแค่นี้ผมก็รู้เลยเนี่ยสมเด็จช่วง สมเด็จเจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์มีผู้มีแบบอิทธิพลมากนะครับ
อันนี้คือเป็นตาตาประจำตัวท่านเลยใช่ไหมคะ
ตาตาประจำพระองค์ท่านใช่
ประจำตระกูลเหรอคะถือ
ใช่จริงๆผมดูเป็นเป็นวัวซาเช่นะจริงๆอ่ะ
อ๋อ อ๋อเราก็มีกระเป๋า
นี่นี่แล้วมีนี่อีกอันนี้นี่นี่
เหมือนเรามาแอบสองตู้เลยเนาะ
ปปลนี่เรารอเจ็ดเริ่มสี่หมื่นบาทอันนี้จะน่าจะใส่บุหรี่ ซองบุหรี่
โอ้เที่ยวนี้มีกล่องบุหรี่เข้ามาเยอะมากเลยเนาะค่ะ
แต่ว่าก็ไม่มีกองไหนที่จะเทียบกับของ
ก็มี
เอลวิส
เอลวิส
Elvis
อ๋ อ
King of the Rock ได้หรอกอันนั้นอันนั้นแบบ เขาเรียกว่ากล่องในตำนาน
ใคร ใครที่ยังไม่ได้ดูนะคะก็กลับไปดูได้นะคะ
อันนี้อันน่าจะแบบราคาเริ่มเบาๆหน่อยมั้งป้านมีกระจุกกระจิกเรามาดูนะครับเที่ยวนี้นะของเนี่ยมีตั้งแต่แบบโอ้โห
คลิปเอลวิส
Extremely rare High End แบบ เป็นระดับแบบ Top Collector ต้องหันมาดู แล้วก็ของธรรมดาธรรมดาเยอะแยะหมดคุณ
มีมีแบบหลาย
อะไรมีทุกตลาดทุกทุกแบบว่าใครชอบแบบไหนมาดูนะครับ
มีชุดตลาดเลย อ่ะ เสื้อค่ะแล้วก็นี่ข้างหลังเราเลยค่ะเสื้อคุย
นี่เสียดายนะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
งานงานที่ลพบุรีเนี่ยไม่ทันนั้นจะยืมไปโชว์ซะหน่อย
อันนั้นเรียกว่าอะไรคะ
ลมพอกมีใครรู้จักลมพอกบ้างลมพอกนี่ที่สวมหัวอะสวมสวมหัวสีขาวๆแต่อันเนี้ยก็น่าจะประมาณผมคิดว่าอย่างน้อยก็ต้องมีรัชกาลที่หกรัชกาลที่เจ็ดเนี่ยนะครับข้างในมีด้วยนะแต่ว่า
เหมือนที่ดู
มี
เอ่อที่เวลาท่านเจ้าพญาโกษาปานใส่ไปแบบนั้นใช่ไหมคะ
อ๋อเจ้าอ่ะ เอะ ใช่ใช่แล้วก็พวกเนี่ยพญาโลชิงช้าเนี่ยดูสิมันต้องสานจากไม้ไผ่ไง
อุ๊ย
แล้วเอามีมีผ้าอันนี้ original เลยนะ
เปื่อยเปื่อยแล้ว
ต้องอยู่วังนารายณ์อย่างเงี้ย
ต้องอยู่วังนะ
โอเคโอ้ยแล้วนี่ไฮไลท์จริงๆอันนี้นะบอกบอกกันเลยว่า
อ่ะ อันนี้แบบหนักมาก
ใครที่แบบเก็บสายเครื่องราชอิสริยาภรณ์เครื่องอิสริยยศนะอันนี้เป็นสิ่งที่แบบไม่ธรรมดานะครับ เพราะว่าอันนี้คือเสื้อครุยนะครับซึ่งปกติเนี่ยจะมีดวงตราจุลจอมเกล้าติดที่ที่ที่จะเป็นแบบเป็นกระดาษนะแล้วปักดิ้นทองอ่ะมีดิ้นด้วยนะรู้สึกว่าท่านจะได้สองชั้นถ้าผมจะไม่ผิดท่านจะได้ชั้น
อ่ะอ่ะ
ตัตติยะแล้วก็ทุติยะนะครับสองชั้นเลยซึ่งเฉพาะไอ้แผ่นแผ่นนั่นนะเขาเล่นกันเป็นหมื่นแล้วนะสองสามหมื่น
อ๋ออ๋อ อ่ะอันนี้เหรอคะที่ว่า
ไอ้เฉพาะแผ่นที่ติดอ่ะ
ที่ติดแล้ว
อ่ามีเป็นหมื่นแล้วเพราะว่ามันเป็นดิ้นทองอย่างดีแต่นี่ทั้งตัว ทั้งตัวเสื้อตัวเนี้ยถ้าจำไม่ผิดหนักประมาณสามโลครึ่งเกือบสี่โล
ไอไอรู้สึกว่าเกิน
แล้วที่สำคัญนะ
ดูหนักมากเลยอ่ะ
ที่คุณเห็นเนี่ยเงาเงาแวบๆเนี่ยนะครับเราเอาไป เอ่อเอ็กซเรย์นะครับโลหะแล้วปรากฏว่ามีทองคำ ส่วนใหญ่คือเงินเงินผสมทองคำประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์
อันนี้คือมีส่วนผสมของทองอยู่ข้างในจริงๆใช่ไหมคะ
ทั้งหมด ใช่ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วคิดดูว่าเสื้อหนักสามกิโลกว่าเนี่ยเฉพาะโลหะตัวเนี้ย
อ๋อ
ไอ้เสื้อบางๆแบบเนี้ย ผมว่ามันไม่ไม่ได้หนักมากตีว่าครึ่งกิโลพูดง่ายๆว่าเงินนะครับ โลละตอนนี้เอาเงินนะเอามูลค่าเนื้อเงินเอาไปหลอมทิ้งเนี่ยนะเงินโลละประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน ราคาปัจจุบันนะไม่รวมทองคำ
อืม
ทองคำ ห้าเปอร์เซ็นต์ คุณคิดดูว่าเสื้อตัวนี้ มูลค่าของโลหะหลอมเท่าไหร่ ผมเคยได้ยินผู้ใหญ่ก็เล่าให้ฟังว่าท่านนะเคยดูเสื้อเครื่องทรงนะครับของในหลวงนะครับของในหลวงท่านน่ะหนักเจ็ดกิโล
อ่า โอ้
เป็นทองเค
เจ็ดกิโลเลย
เจ็ดกิโลเฉพาะเสื้อเจ็ดกิโลที่ที่ในหลวง
โอ้ ยังไม่รวมยังไม่รวมที่
ที่ในหลวงท่านทรงที่ที่เราเคยเห็นนั้น
ยังไม่รวมที่แบบ
เสื้อเสื้อท่านขออนุญาตใช้คำว่าเสื้อนะเขาเรียกฉลองพระองค์ใช่ไหมฉลองพระองค์ท่านหนักเจ็ดกิโลแล้วทำด้วยทองเค
อะไร อ่า ยังไม่รวมที่แบบเข็มอะไรอย่างอื่นที่ต้องติด
โอ้ เต็มไปหมดที่ที่ใส่ข้างนอกอะฮะ
โอ้รวมรวมกันก็
อันนี้เริ่มแสนหนึ่งใช่ไหมนี่ถือว่าเริ่มราคาโลหะนะเพราะว่าคุณคิดดูว่าโลหะสามกิโลทอง ห้าเปอร์เซ็นต์ จากสามกิโลเท่าไหร่
รอบนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเสื้อมาหลายตัวถ้าใครแบบอยากจะเห็นแบบมีเสื้อกี่ตัวเนี่ยเดี๋ยวไปดูได้ที่งานเดี๋ยวเขาจะใส่ฉุนไว้ให้ดูหมดเลย
ถูก นี่นะรุ่นตัวนี้ตอนแรกผมลุ้นนะตอนแรกผมคิดว่าเฮ้ยถ้าเป็นดิ้นทองแบบว่าแบบแบบฉลองพระองค์อะนะ เคยมีการประมูลเสื้อลักษณะแบบนี้จตุจอมเกล้าที่เป็นดิ้นทองจบไปหลายสิบล้านบาท
หลายสิบล้านเลย
เป็นสิบสิบล้านแต่ตัวนี้ก็มินิมอลเป็นเงินแต่ว่าผสมทองคำเริ่มแค่แสนเดียวอันนี้ถูกมาก
อ่า อ่าเริ่มละแสนหนึ่งแต่ว่าต้องดูว่าจะจบที่เท่าไหร่
ใช่และนี่
อ่ะ
สิ่งที่ผมชอบมากุ้เลยแต่ผมไม่รู้ผมจะไปใส่อะไรถ้าผมมาเป็นผู้หญิงผมจะเอาไปแบบหาบเงินหาบทองตอนให้พระโคกินหญ้าอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้หน้าตาค นๆเออเดี๋ยวเพื่อนๆสงสัยว่าอันนี้คืออะไรคะ
เงิน กระบุงเงิน หนักใบละสามกิโลคุณไอ
ปกปกติเนี่ยเราจะเห็นกระบุงอ่ะเป็นไม้สานสาน
คุณไอเอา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 ลูกไว้ให้ลูกนั่งเล่นในนี้ไหมเวลาเวลาซน
สกายกระโดดนี้ <laughs> ปกติเนี่ยถ้ากระบุงอ่ะเราจะเห็นเป็นแบบเป็นเป็นไม้ไผ่ที่เขามาสานใช่ป่ะคะแต่อันนี้คือเป็นเงินเงินทั้งหมดเลยที่เขาเอามาสานเนาะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ กระบุงเศรษฐี
มี
เนี่ยสองใบ
มีสองอันอันนี้
เก้าราคาเก้าหมื่นบาทเพราะว่าเราคิดเฉพาะน้ำหนักเงินไม่รวม
อัน อันนี้เขาเป็นคู่หรือว่าขายเป็นใบคะพ่อต่อใบเป็นราคาต่อใบ
ไม่รวมค่าแรง ต่อใบใช่ป่ะใบละเก้าหมื่นอ๋อเพราะว่าเงินมันก็บาทละกิโลละ สองหมื่นเจ็ดนะเงินเม็ดอะ
แล้วก็มีนี่มีอันนี้อันนี้เรียกว่าอะไรอ่ะ
กระถางใส่ต้นไม้กระถางเศรษฐี ใครอยู่คอนโดนะครับที่อยู่แบบว่า
ใหญ่
rooftop ชั้นหนึ่งสองสองสามร้อยล้านเพนท์เฮาส์ชั้นเนี่ยนะคุณต้องมีอย่างนี้
อันนี้เป็นลายดอกอันนี้ไม่แน่ใจมันมีมีนกมีดอกไม
นกนกน้กไม้อะไรเรียกเขาเรียกนะนกไม้แต่ว่า
เนี่ย นกไม้ใช่ไหมคะ
อันเนี้ยใส่กระถางต้นไม้
ลึก นี่ให้เพื่อนๆดูมันลึก
คุณจะดูออกใครเห็นนี้คือคุณรู้เลยเฮ้ยบ้าน
ดูเทียบ
บ้านเศรษฐีแน่นอนนะบ้านเศรษฐีแน่นอนนี่ก็มีหลายมีหลายใบนะเนี่ย นี่นี่เนี่ยลายไทยๆ
นี่
หนักนะนี่หนักมากเลยนะ
อันนี้เขาเรียกว่าลายอะไรอะไอก็ไม่รู้เหมือนกันเป็นแบบดอกไม้อะ
อืม
มีดอกไม้ นี่ถ้าเทียบกับไอ
พูดง่ายนะคุณอยู่คอนโดไม่ต้องมีเฟอร์นิเจอร์เยอะมีตรงนี้ตั้งสักชิ้นหนึ่งนะ
<laughs> อ๋อถ้าไอเอาไปวางนี่ก็จะดูเป็นเศรษฐีขึ้นมาเลยใช่ไหมคะ
โอ้เศรษฐีแน่นอนมันเศรษฐีแน่นอนอยู่แล้วสภาพขนาดนี้
เนี่ยเราดูเราดูเทียบกับสองใบเห็นไหมโอ้ย
อ่า นี่นี่นี่มีเป็นคู่นะท่านผู้ชมนี่ใครอยากได้
นี่ค่ะ
อย่าซื้อให้เดียวดายต้องมีคู่
อ๋ออันนี้เป็นเคล็ดอันนี้เป็นเคล็ดลับเนาะ
เขามาคู่กันเขามาคู่กันจะได้
ต้องไปเป็นคู่นะคะ
ใช่ใช่
ลึกเหมือนกันอันนี้ก็ไปใส่
ใช่
ในสมัยก่อนเขาก็ใส่ต้นไม้ได้เหมือนกันใช่ไหม
เขาก็เอากระถางต้นไม้ใส่อีกทีหนึ่ง
อ๋อผมไม่ได้ใส่ลงไปเลยใช่ไหม
คนรวยอะทำอะไรไม่น่าเกลียดอะ
อ๋อโอเคอันนี้ซื้อไปประดับตกแต่งบ้านได้เนาะถ้าเกิด
ได้นะได้ได้
นี่อะเราวางไว้กัน
แต่ขอร้องอย่าเอาไปทำเป็นถังขยะขอร้องอย่าง
เสียดาย
เสียดายของ
อ่ะ
หรูหราเกินอย่างนั้น
วางทับได้เลยใช่ไหมคะ
ออกมาทำได้เลยใช่ไหมโอเคผม
เนื่องเนื่องจากว่าการ ไอเนี่ย
ของเยอะมาก
ของเยอะแล้วก็ชิ้นบางชิ้นเนี่ยมีขนาดใหญ่เนาะแล้วก็นิดนึง
ผมขอจบสุดท้ายสำหรับ
นี่
session นี้อ่ะตอนนี้ผมก็ได้คุณไอดูคร่าวๆคุณไอว่ายังไงบ้างเนี่ย
อ่ะอันนี้ อ่ะอันเนี้ยแบบถ้า ไอ้อะมีมีพามาดูแล้วรอบนึงนะตอนที่แบบเขายังไม่ได้จัดชุดนี่เป็นปี้นะหมดนี่คือเป็นปี้ที่แบบเข้ารอบนี้หมดเลยเนาะมีลวดลายต่างๆลองแง้มๆให้เพื่อนๆดูอ่ะ
ราคานะครับปี้เนี่ยนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยต้องมียุครห้าแล้วทั้งถาดเนี่ยนะครับเริ่มแค่หนึ่งหมื่นบาทเท่านั้น
อืม หนึ่งหนึ่งหมื่นบาทต่อถาดหนึ่งนะคะ
อ่า
อ่าหนึ่ง
มีเยอะมาก
หนึ่งหมื่นบาทเนี่ยต่อถาดหนึ่งที่แบบ
ผมรู้คุณไอคุณไอกลัวมันอันนี้มันเลื่อนได้แต่ผมอะผมมากดไว้แล้วผมรู้ผมมีถาดแบบนี้อยู่ถาดของเลนเดอร์เยอรมัน
ใช่ อ่ะเดี๋ยวให้ดูเร็วๆว่าแบบมีอะไรเนาะ ยกให้ดูฮึบ เผื่อเพื่อนๆที่แบบยังไม่ได้มาเนาะอยากได้ สนใจแบบไหนลายไหนเนี่ยมีหมดเลยหน้าคนรูปสัตว์
หายากนั่นแหละหายากก็หลายตัวนะ
อะไรนะ อ่ามีลายหายาก
ต้องมาดูเอา
มีคำมงคลอะไรอย่างเงี้ยก็มี
แต่บอกเลยครั้งนี้นักนิยมปี้เอ่อนักนิยมสะสมปี้เนี่ยต้องมาแน่นอนเพราะว่ามัน มันโอกาสยากมากที่จะมาเจอของรวมขนาดนี้
ก็หมดเนี่ยมีกี่ชั้นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ข้างล่างอีกอ่ะ
อันนี้เก้าชั้นนะคะแล้วก็ข้างล่างเนี่ยอันนี้คือเป็นชุด
อืม อันนี้แยกห่อใช่ไหม
อ่ะอันนี้อันนี้เป็นอันนี้เป็นห่อป่ะห่อ
ประมูลประมูลแยกหรือว่าเป็นเป็นถาดอ๋อเป็นถาดเหมือนกัน
หรือว่ายก โอ้ฐานนี้ดูเยอะนะบอกเลย
โอ้ย
ไม่ธรรมดานะ
แบ่งแบ่งขายนี่ เม็ดละไม่กี่ร้อยเองนะเนี่ยถูกมากเลยนะ
อ่ะให้ดูคร่าว
ประมาณเม็ดละร้อย
เม็ดละร้อยเท่านั้นเอง
ๆอันนี้
โ
ถาดละหมื่น
โอ
หย
ถาดห้นึ่งประมาณเก้าสิบเม็ด
ว่าตอนแรกที่ไอมาเนี่ยยังแบบยังอยู่ในถุงเลยรวมกัน
แล้วคุณรู้ไหมว่าพวกนี้เดี๋ยวนี้เขาส่งส่ง grading ใน slab ของจีนได้แล้วนะเนี่ยพวกนี้คุณสามารถส่งเกรดได้เลยเพิ่มมูลค่าได้บอกได้เลยว่า
อืม โห ถ้า ถ้าแบบเราซื้อไปทั้งถาดเนี่ยเราก็จะมีโอกาสแบบไปส่งเกตได้
ส่งเกรดได้หมดเลยทุกวันนี้
อ่า ข้างล่างจริงๆก็มีอีกเนาะแต่ว่าก็
ของพวกนี้อนาคตนะครับยาวๆเนี่ยมันมัน limited อ่ะมันแพงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ
นี่ นี่ นี่นี่อ่ะให้ดูก่อน
วันนี้ดูมันเยอะนะอนาคตพอมันกระจายไปแล้วเนี่ยคุณก็ต้องตามหาทีละตัว
อ่า
ไม่ซ้ำกันเลย
อ่ามันไม่ซ้ำกันเลยนะที่สำคัญมันไม่ซ้ำกันนะครับ
อ่าอันนี้มันไม่ซ้ำกัน เออแล้วก็มีไฮไลท์อีกอันหนึ่งที่เป็นปี้เนี่ยเราเพิ่งเห็น แตนแตนแตน โอ้
ดูนึกว่าเครื่องประดับนึกว่าของอะไรแต่ว่า
อันนี้อันนี้ตอนเห็นเอ๊ะคืออะไรนะนึกว่าแบบเอ๊ะสงสัยเป็นของโชว์แน่เลยไม่ใช่บอกเป็นเป็นปี้ทองเหลือง
อันนี้นะครับ หลายร้อยปีครับหลายร้อยปีนี่สมัยอยุธยานะครับที่สำคัญที่เขาบอกเอ้าคุณรู้ได้ไงคุณเจมส์รู้ได้ไงนี่มันมี mark ตอกมันมีมันมี
มัน
mark ตอกเนี่ย
จริง
มันมีตาตาตอก อ่า
อ่าอันนี้เป็นปี้ทองเหลืองรูปปู
บอกได้เลยว่า จับตาดีๆครับเริ่มเบาๆเริ่ม ห้าพัน นะครับแต่จับตาดีๆนะครับว่ามันจะไปจบที่เท่าไหร่จะคูณสิบหรือเปล่าไม่รู้
ปกติเห็นเป็นแต่กลมๆไงอันนี้อันนี้แบบพอเห็นเป็นรูปแบบเป็นรูปปู
แต่สู้กันตายแน่นอน ปกติเราจะเห็นเป็นลูกกลมๆไงของคนไทยอ่ะอ่า
เป็นกลมๆโอ้
แต่แต่นี่
อ่ะอันนี้ไฮไลท์
ปีไทยปีไทย
อ่าเป็นไฮไลท์นะคะเดี๋ยวเรามาจบที่ตรงนี้ดีกว่าอ่ะก่อนที่แบบเราจะไปที่โต๊ะ
อ่า ผมภูมิใจนี้มากเลยผมบอกเลยนะครับว่า สายพระเครื่องนะ ขายสายพระเครื่องเนี่ยแล้วใครเป็นคนนนทบุรีจะรู้จัก
อันนี้
หลวงพ่อแฉ่งวัดบางพังเกจิดังมากของเมืองนนท์หลวงพ่อแฉ่งวัดบางพังปกติภาพนี้ก็ต้องแพงแน่นอนอยู่แล้วนะครับ
อ๋อ
แต่ที่ยิ่งทำให้แพงมหาโหดนอกจากขนาดไซส์ใหญ่แล้วนี่ครับ จานมือทั้งแผ่นแล้วครับนี่ยันก่อเพชรยันอะไรผมยังดูไม่เป็นนะแต่หลวงพ่อแฉ่งท่านแต่หลวงพ่อแฉ่งเนี่ยท่านจะเก่งเรื่องของเมตตามหานิยมค้าขาย มีพาสายค้าขาย
อ๋อถ้าแบบค้าขายนี่อาจจะต้องแบบมีไว้บูชา
ใช่
เริ่มหนึ่งหมื่นบาทค่ะ
เริ่มหมื่นหนึ่ง
<laughs> ตอนตอนไอเห็นครั้งแรกไอก็เอ๊ะ
ไม่รู้ว่าคูณสิบอยู่หรือเปล่านะอันนี้ผมไม่รู้นะก็ขึ้นอยู่กับว่านักสะสมแล้วตาถึงหรือเปล่าแล้วว่าวงการพระทราบหรือเปล่าว่าแผ่นนี้มาอยู่ในงานประมูลของที่ระลึกพวกนี้ด้วย
อ่า ตอนแรกไอพลิกดูอ้าวข้างหลังมีมีแบบจานจานไว้ด้วยอันนี้เป็นอ่า
นี่นี่นี่ มีลายเซ็นนะมีลายพระนาม แล้วภาพใหญ่มาก
อันนี้เอ่อ
ต้องเจ้าบริพัตร
พระองค์เจ้าบริพัตรสูงเหมือนกัน
องค์เจ้าบริพัตรสุขุมพันธ์นะวังไอ้นี่ไงแบงค์ชาติแบงค์ชาติ
ว่าอ๋อบางขุนพรหมใช่ไหมคะ
ใช่นี่ท่านเจ้าของวังบางพรมเดิม
อ่าอันนี้ก็เริ่มสองหมื่นบาทนะคะ
เบามากสองหมื่นจริงได้แค่นี้เอง
อันนั้นรูปเล็กมากอันนี้ดู
จริงๆนี่รูป
รูปเต็มตัวเลยนะรูปใหญ่ด้วยนี่
ก็เปิดราคาแบบนี้แหละให้ให้ทุกคนได้มีโอกาสพิจารณานะ
เนี่ยมีลาย มีลายเซ็น อันนี้รูปของใครอะคะ
อันนี้ศิลปินแห่งชาตินะต้องถามคุณวิทูล
ศิลปินแห่งชาติ
สวัสดิ์สันติสุข
อาจารย์สวัสดิ์สันติสุขนะคะ
อ่าอาจารย์สอนในสุขตอนนี้ท่านเป็นศิลปินแห่งชาติ
เป็นรูปพายเรือ ใช่ไหมเป็นรูปพายเรือ
นะครับราคาเริ่มเบาๆไม่ไม่กี่ไม่กี่หมื่นมั้ง
แปดหมื่นบาทค่ะ
อ่าแปดหมื่นบาท
อ่าแล้วก็มีรูปตรงนี้อีกบางส่วน
อ่า เอานี้ดีกว่าอันนี้อันนี้อันนี้นี่ภาพนี้นะครับนี่เสด็จเตี่ยผมบอกได้เลยว่าหลายๆคนเนี่ย
อ่าอ่า
ต้องการภาพเสด็จเตี่ยนะผมก็ ส่วนตัวเราเราก็เชื่อว่าภาพนี้น่าน่าน่าจะมีโอกาสใกล้ๆยุคท่านเลยนะครับมาพิจารณาดีๆแต่บอกไว้เลยว่าผมเคยซื้อภาพเสด็จเตี่ยไซส์นี้นะครับ ผมเคยซื้อสามแสนนะ
มีนี้ด้วย
อันนี้เริ่มเริ่มที่ราคา ห้าพัน บาทแล้วคุณดูนี่ข้างหลังนะ งานแบบงานดีมากกรอบแบบกรอบต่างประเทศอ่ะ
กรอบหนังเหรอคะ
เออกรอบอย่างดีเลยเนี่ยกรอบอันนี้เป็นหนังนะนี่เป็นหนังอย่างดีเลย
อ่า
นะครับแล้วก็ดูลงดูลายนี่เข้ายุคแล้วก็ดูแล้วไม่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 ได้เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาด้วยน่าจะเป็นกรอบเดิมเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยน่าจะกรอบที่เจ้านายผู้ใหญ่ใช้
อ่ะมีสองรูป อืม
นะครับมาพิจารณาดูว่า
มีสองรูป
ราคาเนี่ยที่เริ่ม ห้าพัน บาทควรจะไปจบที่เท่าไหร่แต่ผมบอกว่าผมเคยซื้อ หลายแสนภาพเล็กๆแบบนี้
อ่ะมี
ถึงยุคท่านนะ
มีสองรูปอะค่ะ
แล้วก็แต่ว่าอันเนี้ย อันนี้ภาพนี้น่าน่าจะเป็นยุคประมาณช่วงปีเก้าสิบเก้ากว่าเก้าสิบกว่านะครับแต่ก็เก่านะเก้าสิบนี่ หกเจ็ดสิบ ปีแล้วนะครับมาพิจารณาดูแล้วกันว่าเป็นยังไงเริ่ม ห้าพัน บาทนะเริ่มแบบไม่ต้องคิดอะไรเยอะ นะครับมีประหลงประหลอดให้เห็นนะครับ
อ่า มีอันนี้ค่ะอันนี้มีลายเซ็นด้วย
ส่วนภาพนี้ผมว่า อันนี้ถือว่าเป็นหนึ่งไฮไลท์ของของพระฉายาลักษณ์ของเจ้านายนะครับนี่ นะครับเจ้าฟ้ามหิดลนะครับ ทรงฉายตอนที่ท่านไป
ที่เยอรมัน
ศึกษาที่เยอรมันและได้เป็นภาษาเยอรมันด้วยเนี่ยปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ นะครับ
อันนี้มีมีชื่อห้องภาพด้วย
อ่ามีห้องภาพด้วยนะครับอันนี้ original อันนี้บอกเลยว่างานนี่แบบว่าอยู่
ไม่ไม่ อ่าไม่แน่ใจว่าชื่ออะไร
อยู่ในวังแน่นอนนะครับ
อ่า
มาดูเอาแล้วกันรายละเอียด
อ่า อ่ารูปสุดท้ายที่อยู่ตรงนี้นะคะ เจ้าอะไรเนี่ยเท
อ่าเทววงศ์วโรปการนะครับนี่มีด้วยให้แก่หลวงท่านหนึ่งท่านหลวงท่านหนึ่งนะครับแล้วก็มี มีชื่อของ
โรเบิร์ตเรน
โรเบิร์ตเลนส์อ่าโรเบิร์ตเลนส์แล้วก็มีตาต่างๆโลโก้นะครับอันนี้คลาสสิกมากชัดเจนนะครับ สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม นะครับภาพนี้เริ่มเบาๆ หนึ่งหมื่น บาทมาดูได้เลย
เออภาพเริ่มเบาๆนะคะก็
เริ่มเบาหมดเลย
ใครใคร สนใจภาพไหนเนี่ยอย่าลืมมาตรวจสอบสินค้ากันได้นะคะก็เดี๋ยวเจอกันที่งานการประมูลครั้งที่หกสิบสามนะคะวันที่ หนึ่งถึงสอง เมษายนนะคะแล้วเดี๋ยวพบกันในคลิปถัดไปค่ะบ๊ายบาย